getsunova เจอทัวร์ลงอย่างสนั่นนะครับหลังโพสต์ถึงรัฐบาลจ้างลิซ่าBLACKPINK เกิดอะไรขึ้น ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับกระแสข่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีแนวคิดผนึกกำลังกับภาคเอกชน ที่จะดึงตัวลิซ่าBLACKPINK หรือลลิษา มโนบาล และอันเดรอา โบเซลลีนักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลีนะครับมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ในปีนี้ต้อนรับปี 2022 นะครับที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อหวังจะฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโปรโมทนะครับดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกเข้าประเทศไทย โดยจะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่ออนุมัติงบประมาณดำเนินการครั้งนี้ประมาณ 100 ล้านบาท เฉพาะส่วนค่าตัว โดยล่าสุดนะครับเกิดกระแสดราม่าอย่างหนักนะครับเมื่อเพจ Facebook getsunova ได้โพสต์ข้อความประมาณว่าภูเก็ตจ้างลิซ่าไม่สนใจจ้างgetsunova ไปร่วมงานด้วยหรอครับ พร้อมกับมีคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับ เช่น เขาแค่อยากเจอแฟนเพลง อยากไปหาคิดถึงทุกคน ทัวร์มาแล้ว แอดไม่ใช่แมนยูนะ ถล่มกันจังเลย หลังจากที่แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปนะครับ ก็มีทั้งคนพอใจและไม่พอใจนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายกันอย่างล้นหลาม จนในที่สุดนะครับ ทางเพจก็ได้ลบข้อความดังกล่าวทิ้งไป พร้อมกับโพสต์ขอโทษประมาณว่า ทางเราขออนุญาตลบโพสต์ภูเก็ตเนื่องจากทางเราเกรงว่าจะทำให้แฟนคลับของน้องลิซ่าเกิดความไม่พอใจและเกิดความไม่สบายใจที่อ้างถึง ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนข้อความใต้โพสต์ดังกล่าวนะครับ เราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าเราอยากกลับไปเล่นดนตรีแล้วครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดราม่าทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้น แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์ก็ได้ครับ และก่อนจากกันนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ